เอ๊ะทำไมฉันถึงมาอยู่ที่นี่กัน แล้วแล้วนี่มันอะไรกัน ที่อยู่บนหัวฉันนี่มันหนามไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ยบ้านะ ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ไง ที่ที่อันตรายแบบนี้ เฮ้ยฉันต้องรีบออกไปจากที่นี่ อย่างแรกคือเราต้องคลานไป เอ้ย ต้องค่อยๆคลานไปไม่งั้นเดี๋ยวเราจะตายเอา ค่อยๆคลานค่อยๆคลานนั่นมันอะไรวะนะนั่นมันแปรงอะไรกัน อุ้ยเกือบไป เฮ้ยนั่นมันดาวนี่หว่า งั้น เราจะต้องเก็บดาวเพื่อไปแตะขอบฟ้า เฮ้ยนี่มันอะไรกันทำไมมีเครื่องหมายชี้ลง มันเขียนว่า jump over อย่างนั้นเหรอ โอ้ได้เลย ถ้าคุณบอกผมนั้นเดี๋ยวผมจะไปเองอ่าเฮ้ย ไม่ระเบิดอะโอเค อืมดูจากนี่แล้วมันน่าจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่สามารถทำผมตายได้ เพราะฉะนั้นผมจะต้องไปอย่างระมัดระวัง อุ้ยอ่านับหนึ่งสองสามนะ ไป จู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 อ่าอุ้ย เกือบตายแล้วไงไหมครับ อืม เห็นไหมแหมถ้าผมพลาดอีกนิดเดียวนี่ผมตายได้เลยครับเนี่ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยลงบันไดลงบันไดอ่าเฮ้ยแต่ไม่เป็นไรครับ ผมนั่นแข็งแรงดี เฮ้ย นี่มันอะไรกัน ว้า ไม่ต้องเป็นห่วงผมครับ ถึงผมจะตาบอดแต่แต่ผมก็ยังมีชีวิตอยู่ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงผมนะครับ และตอนนี้ผมผ่านแล้วครับ โอ้แย่ ฮะตอนนี้ผมก็อยู่ด้านนอกแล้วนะครับ แต่ว่าดูเหมือนว่าผมจะยังไม่ผ่านเกมมรณะนี่ไปได้นะครับเนี่ย ให้ตายสิ แล้วไอ้ถังน้ำมันนี่ถ้าเกิดโดนจะเป็นอะไรหรือเปล่า เฮ้ย ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ครับ อ่า ไม่เป็นไรกับผีดิ ผมได้เรียนรู้แล้วครับว่าอะไรก็ตามที่เป็นถังระเบิดได้ เราจะต้องห้ามไปใกล้มันนะครับ เพราะฉะนั้นก็บายอืมผมบอกแล้วไงว่าผมเก่ง ผมเท่ ผมน่าเก่งเป็นบ้าเลย เป็นไงครับขนาดน้ำยังทำอะไรผมไม่ได้คิดดู อ่า ผมต้องค่อยๆไปนะครับนั่นมันเลื่อยนี่นะ เลื่อยแบบไหนวะมันเลื่อยออกมาจาก <laughs> นี่มันเลื่อยอะไรวะเนี่ย โอเค แต่ผมจะไม่สนใจนะครับ เพราะว่า เอ่อ ผมน่าจะต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ เพื่อไปหาปลาทูของผม ชื่อเป็นแมวนะอ่ะ เอ่อ ถึงผมจะลงไปแต่มันก็ไม่เป็นไรนะครับ อะไรครับวะเนี่ย ป้ายบอกว่าหยุดเหรอ อ่า ดีนะเนี่ยที่ผมเชื่อป้ายไม่งั้นผมตายแน่นอน อ่า เราก็เดินต่อเลยนะครับเออดูเหมือนว่าจะมีอะไรบางอย่าง นั่นไงว่าแล้วเชียว อืม ถึงตรงนี้เราจะต้องจับจังหวะดีๆนะครับ เพราะถ้าเกิดเราจับจังหวะไม่ดีเราจะตายได้ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม ไปเลยครับ อืม โอ้ผมเกือบตายแล้วไงครับ หมอบลงเอ้ย ไหน ไม่ยิงมาเลย ยิงมาดิ อ่ะ อ่ะ เฮ้ย ไม่เป็นไร โอเคแหมณตอนนี้ผมก็สามารถผ่านมาได้แล้วนะครับ ผมจะต้องทำการกระโดดโอเค แล้วก็ทำการกระโดดอ่า ผมจะตกลงมาแต่ผมก็ไม่ตายนะครับโอเคครับดูเหมือนว่าผมจะตกลงมาด้านล่างถ้ำนะครับเนี่ยงั้นเราก็ต้องกระโดดไปอ่าแล้วนี่มันอะไรวะเนี่ย นี่มันเตาแก๊สเงี้ยเลย ผมรู้สึกอย่างกับว่ามันจะมีไฟออกมานะ เออค่อยๆขยับเข้าไปขยับเข้าไป ขยับเข้ามาได้ไหมขยับไปไกลกันขยับความสัมพันธ์มารักมาอ้า ชิวๆครับจะผ่านด่านที่สองกับด่านที่หนึ่งมาแล้วแต่ทำไมผมยังจะต้องมาด่านที่สามครับเนี่ยผมไม่เข้าใจเลยว่าองค์กรเขาต้องการให้ผมทำอะไรกันแน่เนี่ยลืมเล่าไปครับคือผมโดนลักพาตัวจากองค์กรชายชุดดำมาเพื่อทำการทดลองอะไรบางอย่างนะครับมันมีดาวอยู่ข้างบนเก็บสิวะอ้า เฮ้ยเมื่อกี้เป็นอะไรกันเป็นแค่ความฝันอย่างนั้นเหรอเฮ้ยงั้นเราก็ต้องเริ่มใหม่นะครับท่านผู้ชม อ่า เรางั้นจะต้องเก็บดาวให้ได้นะครับท่านผู้ชมเพื่อทำการ ไปด่านต่อไปโอ้โหด้านด้านบนมันเลื่อยนะไม่ใช่เหรอวะโอเคดูเหมือนว่ากับตรงนี้เราจะต้องหมอบไปนะครับ อ่าเราก็หมอบมาได้อย่างฉิวเฉียดนะครับ รู้สึกว่าตรงนี้เราจะต้องกระโดดไปนะครับเนี่ยกระโดดไปเลยอ่ากระโดดนี่มันอะไรกันวะเนี่ยอ่าอ่า ดาวมันยังจะมีระเบิดอีกเหรอผมน่าจะใช้ประโยชน์จากอนาคตที่ผมได้เห็นมาก็แล้วกันนะครับอ้าวเฮียดาวกู อ่าไม่เป็นไรครับถึงอะ ไม่เป็นไรกับพี่ดิผมนั้นมีความเชื่อว่าผมน่าจะต้องทำได้อย่างแน่นอนเพราะอะไรเหรอเพราะนี่ไงอ่าบอกเลยไงว่าผมน่ะเก่ง สุดยอดนี่มัน ขยะและนี่คือตัวผมในอนาคตอีกยี่สิบปี เฮ้ยเพื่อนนายเป็นไงบ้างทั้งก็อย่าที่รักโอ้ยฉันก็ไม่ฉันก็ไม่ได้เป็นไรนะเอองั้นเรามาจุ๊บกันดีกว่า เล่นอะไรก็ไม่รู้นะครับเนี่ยโอ้ดูน่าสิครับท่านผู้ชมมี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 ใบเลื่อยด้วยแบบแบบ อ่ามีใบเลื่อยเราต้องทำยังไงครับท่านผู้ชมเราก็ต้องกระโดดสิครับอืมแล้วนี่มันอะไรวะเนี่ย อ๋อรู้สึกว่าจะเป็นรถ Minecraft นะครับเนี่ย what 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 อ่าอ่าเราเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมึงไปนะ เอ้ยเอ้ยยังพอทันเฮ้ยเป็นไงครับ ผมผ่านมาได้คิดดูอุ้ยเก็บดาวด้วยบอกป้ายบอกให้หยุดเอ่อหยุดจากอะไรอ่ะอืมแต่เราไม่ต้องไปสนใจนะครับ อ่า นี่เราก็ไปถ่ายขึ้นอีกแล้วนะครับเนี่ยรู้สึกเหมือนกับว่าจะมีเลื่อยบางอย่างมาอะไร <laughs> มาตัดหัวกูเลย อ๋อผมคิดไปเองแหมแล้วก็เข้า เข้าเส้นชัยไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยบอกเลยว่าง่ายง่ายอยู่ในถ้ำเลยไม่ใช่เหรอวะแล้วตอนนี้ผมมาอยู่ในตึกอาคารไหนวะเนี่ยโอเค แหมรู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นพื้นพื้นแผลแผลแผลพื้นเลื่อนนะครับเนี่ยอ่าโอ้โหถังระเบิด โอเคผมนั่นจะต้องเสี่ยงดวงเอามากๆเอาไปละบายโอ้โห เนี่ยไม่ได้แดกบอกไว้เลยไม่ได้แดกอืมโอ้นี่มันทางอะไรกันครับเนี่ยนี่มันตึกของที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยป้ายบอกให้หยุดอย่างนั้นเหรอกูรู้แล้วกูรู้ เฮ้ยเราก็ผ่านมาได้แล้วครับเนี่ยเออเฮ้ยจะอืมนี่นี่มึงมีนั้นไม่พอมึงจะต้องมีหนามอีกเหรอครับเนี่ยโอ้ แต่ไม่เป็นไรครับผมเก่งอะนะเอ้ยรู้สึกว่าตรงนี้มันจะปั่นเราได้นะครับเนี่ย อืมเตะมันอย่างนั้นเหรอเตะก็ได้เออเตะเตะเตะอ่า ผมจะบอกเลยครับเนี่ยว่าความฝันตอนเด็กๆผมคือ เอ่อนักวอลเลย์บอลแต่ทำไมผมมาเตะบอลก็ไม่รู้นะเอาละตอนนี้เจสตาริก้ากำลังจะเตะลูกบอลเขาจะสามารถเตะเข้าโกได้หรือเปล่านะตอนนี้เขาเตะไปแล้วครับโอ้โหเข้าโกเต็มๆครับเข้าตัวเต็มๆเลยแต่เจสตาริก้าก็ยังไม่เป็นไรนะครับเนี่ยช่วยกูด้วยใครก็ได้เรานั้นเรานั้นมีสปิริตพอเราจะต้องเออไปไปให้ได้ถึงแม้เราจะมีแต่แขนเท่านั้นอ่าชิตกูตายแน่อ่ากูตายก็ได้อ่า แล้วเรามาฟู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 โอ้โหเกือบ อ่าจะบอกเลยนะครับเนี่ยว่าการมาเล่นข้างใหม่ การที่ผมได้รู้อนาคตเนี่ยมันดีจริงๆนะ โอ้โห แต่ไม่เป็นไรครับผมยังมีชีวิตต่ออยู่ ถึงผมจะโดนลูกธนูปักขนาดนี้ผมก็ยังมีชีวิตต่ออยู่เขาเรียกว่าสปิริตยังไงครับอ่าบางครั้งการเห็นอนาคตก็ไม่ได้ช่วยเรานะเนี่ย ฟรากแก ยา โอเคเยี่ยมเออโอ้โหปล่อยกูไปปล่อยกูไปปล่อยกูไปอ่า What the อะไรวะ What the เอ้ยมาสอง มาสองรอบเลยนะ อย่า เอ้ยกูไม่เคยมีปัญหากับจุดนี้มาก่อนทำไมกู เฮ้ยผมไม่เคยมีปัญหากับจุดนี้มาก่อนเลยแต่ทำไมมันมีปัญหากับจุดนี้วะ เออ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 ค่อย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 ไปค่อยค่อยไปค่อยค่อยไป อย่านะอ่าโอเค โอ้โหคนแขน แขนขาหมดแรง เฮ้ย ในที่สุดผมก็มาถึงจุดจุดนี้แล้วครับอ่ากูจะมาได้เออ แล้วตอนนี้นักกีฬาจัสริก้ากำลังเตะไปแล้วครับเขาเตะไปแล้วครับเขาโอ้ยว่า กูไปแล้วไป เย้ เออเอาลูกบอลไปด้วยดีกว่าเออเอาไปเล่น ฉันจะต้องเอาลูกบอลนี้ไปให้แมวของฉันที่มีชื่อว่าปาทูให้ได้เลยลองจำอย่างนั้นเหรอ อ่าอู้สิบเต็มสิบได้สวยมากสิบเต็มสิบอืม อ่าแล้วตอนนี้ผมก็รู้สึกอย่างกับว่าเอ้ยชนะแล้วครับเอ้ยจะเย้แล้วตอนอู้แล้วตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนกันครับเนี่ยแล้วด้านบนมันอะไรกันมันเหมือนกับค้อนโยเยยังไงไม่รู้อ่าแต่ช่างมันแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมไม่ปัญหา โอเคณตอนนี้ผมรู้สึกอย่างว่าตัวเองนั้นจะต้องทำอะไรสักอย่างกับคอร์สนี้นะครับมันบอกว่าให้ผมนั่งอ้า โอ้โหเกือบไปแล้วนะครับเนี่ยโอ้โห ดีจริงๆที่ผมเป็นคนมีไหวพริบอะนะ อ่าดีจริงๆแล้วนี่มันอะไรกันลงไปด้านล่างอย่างนั้นเหรอโอเค โอ้ทางนี้โอเคได้ครับโอ้โหถ้าเกิดผมไม่ถ้าเกิดผมไม่ยอมลงไปเมื่อกี้นี่ผมโดนน้ำกรดเลยนะครับเนี่ย อ่าไปกันต่อนี่มันอะไรกันนี่มันทุ่นระเบิดนี่นะเราก็ต้องหมอบสิครับรอตืดไหล อ๋อนี่มันกับดักนี่นะเราก็ต้องรีบไป โอ้โหเกือบไปเลยไอ้เชี่ยนี่ เอาละ เอาละตอนนี้ผมก็กำลังจะกระโดดโอ้โห โอ้โหถึงจะต้องเสียแขนไปข้างนึงแต่ผมก็ยังสบายดีนะครับเนี่ยอืมแหมถ้าเกิดผมตกลงไปด้านล่างนี่ผมรู้สึกอย่างว่าผมจะตายได้เลยนะครับเนี่ย เอ้ยแล้วก็ไปกันต่อเลยโอ้โหนี่มันโดนระเบิดเนี่ยอะไรมันวิ่ง ไปเลยส่งฉันไปค้อนโยเย ฮะ เอาละไอ้ค้อนโยเยเพื่อนย่าเอ้ยส่งกูไปเออเยี่ยม ลาตอนนี้ผมก็กลับมาที่เดิมแล้วนะครับเนี่ยหลังจากที่ผมไปตายโง่ โดยที่ไม่รู้ หลังจากที่ผมไปตายโง่ตั้งนานนะโอเค แหมจะว่าไปเมื่อกี้นี้แบบทุ่นระเบิดที่ไหน ทุ่นระเบิดบ้านไหนครับเนี่ยที่มันเอ่อสามารถวิ่งตามคนอื่นได้ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะครับเนี่ยตั้งแต่เกิดมา อ้าวอ๋อ ร่วงพอดีกว่าวะโอเคครับท่านผู้ชมครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไอ้ขาอ่อนตรงคนนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายจ้า ขาชี้ฟ้าเลยแฮะ